สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ พวกเราก็จะได้เล่นซีซั่นสอง กันแล้ว เราจะมีพลังแวมไพร์ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดมาให้เลือกใช้กันครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะแปลคำอธิบายความสามารถของพลังแวมไพร์ทั้งหมดจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เข้าใจกันง่ายๆนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะแปลถูกไหม เพราะว่ายังไม่ได้เล่นของจริงนะครับ โดยพลังจะแบ่งเป็น สอง หมวด คือ หมวดเริ่มต้น มี สิบหก ชนิด และหมวดชั้นสูง มีอีก หก ชนิดนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกทีครับ เอาละตอนนี้มาดูหมวดแรกไปทีละอันกันเลย Anticipation ลด cooldown ของสกิล Ultimate ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสกิล Ultimate จะโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณจำนวนศัตรูที่โดน Damage Over Time ในขณะนั้น Coven's Fangs สกิลประเภท Conjuration Companion Minion และ Bat Familiar จะโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่กำลังติด Crowd Control สกิลเหล่านี้มีโอกาส Lucky Hit สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะติดคำสาปแวมไพร์ด้วย อันนี้อธิบายนิดนึง คำสาปแวมไพร์ในเกมเรียกว่า Vampiric Curse จะขึ้นเป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงบนหัวศัตรู ถ้าเรากำจัดศัตรูในระหว่างที่มันโดนคำสาปได้ เราจะดูดวิญญาณของพวกมันมาสะสมได้สูงสุด แปด ดวง และเมื่อเราใช้สกิลประเภท Defensive Macabre หรือ Agility จะยิงวิญญาณทั้งหมดออกมาโจมตีศัตรูครับ Domination เราจะโจมตีศัตรูที่ติด Stun Immobilize Frozen หรือ Fear ได้แรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูตัวนั้นมีเลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช่ Elite มันจะตายทันที Feed the Coven สกิลประเภท Conjuration Companion Minion และ Bat Familiar มีโอกาส Lucky Hit หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเติม mana สิบ แต้มให้เรา และเราจะโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที Hectic เมื่อใช้สกิล basic ห้า ครั้ง จะสุ่มลด cooldown ของสกิลที่กำลังติด cooldown ลง สอง วินาที Hemomancy ทุก สี่ วินาที การโจมตีใดๆของเราจะสร้างแรงระเบิดรอบตัวเป็นธาตุกายภาพ แรงเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Maximum Life และฟื้นเลือดของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนศัตรูที่โดนแรงระเบิดนี้ Infection การโจมตีโดยตรงจะทำให้ศัตรูโดนสถานะ Pox คือตุ่มฝี และเมื่อเกิด Pox แปด ครั้งที่ศัตรูตัวเดียวกัน จะเกิดการระเบิดทำ damage ธาตุพิษ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ่านแล้วคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ The Barber ของซีซั่นที่แล้ว แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องโจมตี แปด ครั้ง ก็งงๆว่าถ้า แปด ครั้งแล้วศัตรูมันยังไม่ตายอีกเหรอ หรือว่าเขาทำอันนี้มาสำหรับสกิลที่กดครั้งเดียวยิงหลายนัด อย่างเช่น Rapid Fire ของ Rogue หรือว่า Ice Shard ของ Sorceror ที่กดทีเดียวออกมา ห้า นัดเลย อันนี้ก็ต้องไปลองดูกันในเกมนะ Jagged Spikes ค่าทอนมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage แรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูติดสถานะ Chill แปดเปอร์เซ็นต์ Prey on the Weak ศัตรูที่ติดคำสาปแวมไพร์จะติดสถานะ Vulnerable ด้วย และจะโดน damage แรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์ เปอร์เซ็นต์ Rampart หากเราไม่เคลื่อนไหวนาน สาม วินาที จะได้ barrier สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Maximum Life นาน หก วินาที เอฟเฟกต์นี้มี cooldown ยี่สิบ วินาที Resilience เราจะได้ Damage Reduction เท่ากับครึ่งหนึ่งของ เอช พี ที่เสียไป ตัวอย่างเช่น ถ้าหากเลือดของเราลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้ Damage Reduction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Ravenous เมื่อทำ Damage มีโอกาส Lucky Hit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มความเร็วการโจมตีเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Movement Speed นาน หก วินาที Sanguine Brace เมื่อกำจัดศัตรูได้ หนึ่ง ตัว จะได้ค่า Fortify หกเปอร์เซ็นต์และเมื่อค่า Fortify เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มโอกาสติด Critical แปดเปอร์เซ็นต์ Terror เมื่อเราโดนโจมตี มีโอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูรอบข้างจะติดสถานะ Fear และ Slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์นาน สอง วินาที เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Fear เป็น Critical Strike แน่นอน Undying ทุกครั้งที่กดใช้สกิลจะฟื้น เอช พี สามเปอร์เซ็นต์และถ้าใช้สกิลตอนที่เลือดของเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะฟื้น เอช พี ได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ต่อมาจะเป็นหมวดสกิลชั้นสูงแล้วนะ Accursed Touch ทุกการทำ damage มีโอกาส Lucky Hit สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะติดคำสาปแวมไพร์และมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คำสาปจะแพร่ไปสู่ศัตรูรอบข้างด้วย และวิญญาณที่เราสะสมไว้เมื่อปลดปล่อยออกมาจะโจมตีแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Bathe in Blood เมื่อใช้สกิลประเภท Channeling จะมีบ่อโลหิตล้อมรอบตัวเรา เราจะทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์และได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้มี cooldown แปด วินาที ถ้าจำไม่ผิดสกิล Channeling ทั้งเกมมีอยู่ สอง อัน คือ Incinerate เป็นท่าพ่นไฟของ Sorceror และ Lightning Storm เป็นท่าเรียกสายฟ้าของ Druid Blood Boil เมื่อ call skill ของเราโจมตีเป็น Overpower จะเกิดก้อนเลือด สาม ก้อน และเมื่อเราเก็บก้อนเลือดนั้นจะเกิดการระเบิดรอบตัวเป็น damage กายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์และทุก ยี่สิบ วินาที การโจมตีของเราจะเป็น Overpower แน่นอน Call Familiar เมื่อใช้สกิลประเภท Mastery Weapon Mastery Macabre Wrath Imbuement จะเรียกค้างคาวออกมาช่วยโจมตีเป็น damage กายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูจะติด stun Flowing Veins การโจมตีประเภท Damage Over Time ของเราจะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูเคลื่อนที่ หรือว่ากำลังตกอยู่ภายใต้คำสาปแวมไพร์ Metamorphosis เมื่อเรากดท่าหลบ เราจะแปลงร่างเป็นฝูงค้างคาว หลุดพ้นจากพันธนาการนาน สี่ วินาที และศัตรูที่ถูกเราเคลื่อนที่ผ่าน จะโดน damage กายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์และโดนคำสาปแวมไพร์ด้วย และอันสุดท้าย Moonrise เมื่อโจมตีด้วย Basic Skill จะเพิ่มความเร็วการโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์นาน สิบ วินาที สะสมได้สูงสุด ห้า Stacks คือโจมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเราจะเข้าสู่สถานะ Vampiric Blood Rage สกิล Basic จะโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เดินเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วินาที จากพลังแวมไพร์ทั้ง ยี่สิบสอง อย่าง เราสามารถเลือกมาใช้ได้ ห้า อย่างนะครับ โดยพลังแวมไพร์ในหมวดเริ่มต้น จะต้องการเหรียญพลังงานตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เหรียญ ตามที่เขียนไว้ตรงนี้นะ ซึ่งเราจะต้องหาเหรียญมาใส่ในชุดเกราะให้ได้ตามที่ระบุเอาไว้ พลังถึงจะใช้งานได้ ส่วนพลังแวมไพร์ชั้นสูง จะต้องการเหรียญพลังงานถึง หก เหรียญเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่เหรียญได้ทั้งหมดมากที่สุดเท่าไหร่ แต่จากภาพที่เห็นนี้กางเกงใส่ได้แค่ สี่ เหรียญ จึงไม่เพียงพอที่จะใส่พลังแวมไพร์ชั้นสูงรวดเดียว ห้า อย่างแน่ๆ คงต้องจัดบิวผสมกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกม Diablo และเกมอื่นๆนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ